ก่อนอื่นนะครับ การเปิดพอร์ตผมขอให้ใช้เป็น Google Chrome นะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมส่งลิงก์ไปให้แล้วอย่าเพิ่งกดลิงก์นะครับ ทุกคนให้ทุกคนนะครับเข้า Google Chrome นะครับ ตามวิธีที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นะครับอ่ะขั้นแรกนะครับ สำหรับคนที่ทำในคอมพิวเตอร์ ให้ทุกคนนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมา ให้ทุกคนกดที่มุมบนขวานะครับ จะมีจุด สาม จุดแล้วเลือกโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครเป็นโทรศัพท์เวอร์ชัน Android มุมบนขวาเหมือนกันให้กดจุด สาม จุดแล้วเลือกโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับคือ Apple นะครับ iPhone หรือ iPad ก็ตามเข้า Google Chrome ครับแล้วก็ มันจะอยู่มุมล่างนะครับ มุมล่างขวา ให้กดจุด สาม จุดเหมือนกันครับ แล้วก็เลือกโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ ทุกอย่างนะครับทำบนโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ ที่ Google Chrome ให้ทุกคนนำลิงก์นะครับที่ผมได้ส่งให้หรือว่าจะมีแนบไปที่รายละเอียดด้านล่างเนาะให้ Copy Link นั้นนะครับ ไปวางที่ ยู อาร์ แอล นะครับ บนโหมดไม่ระบุตัวตน แล้วก็กด Enter ไปต่อได้เลยครับ ทีนี้เมื่อไปต่อแล้วนะครับ มันจะมีหน้านี้ขึ้นมาครับ อ่า รูปนี้นะ จะมีหน้านี้ขึ้นมา แบ่งเป็น สอง กรณีครับทุกคน กรณีที่ หนึ่ง ทางด้านซ้ายครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเปิดพอร์ตกับ XM มาก่อน กรณีที่สองทางด้านขวาเปิดบัญชีเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะพูดกรณีแรกก่อนนะครับ กรณีแรกให้ทุกคน กรอกข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดบัญชีมาก่อน ให้ทุกคนกรอกข้อมูลตามรายละเอียดต่างๆ ที่เห็นเลยนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หรือที่อยู่ หน้าแรกกดเสร็จแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ จะมีให้กรอกข้อมูลอีกนิดหน่อยเกี่ยวกับข้อมูลการเปิดบัญชีซื้อขายนะครับ ก็ กรอกทั้งสองหน้าเรียบร้อย กดเสร็จสิ้นอ่า สำหรับกรณีที่สองคนที่เคยมีบัญชี XM มาแล้วนะครับ กดทางด้านขวาเลยครับอ่ะขึ้นรูปนิดนึง กดเปิดบัญชีเพิ่มเติม เมื่อกดไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีรายละเอียดให้กรอกนิดเดียวครับสำหรับคนที่เคยเปิดบัญชีกับ XM มาแล้วอ่าตามรูปนี้นะครับอ่ารูปนี้รูปนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือประเภทของแพลตฟอร์ม ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น MT4 นะครับ ข้อต่อไปประเภทบัญชี ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Standard สกุลเงินหลักให้เราเลือกเป็น USD แล้วก็ leverage นะครับหนึ่งต่อ แปดแปดแปด สุดท้ายโบนัสสำหรับบัญชี หากใครต้องการรับโบนัสนะครับ ให้กดว่าใช่ฉันต้องการรับโบนัสอ่ะทั้ง ห้า ข้อนี้นะครับ ที่ผมแนะนำไปก็คือเป็นมาตรฐานแล้วกันเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ถ้าใครเป็นมือใหม่เข้ามาผมจะแนะนำให้ทำแบบนี้ หรือว่าถ้าใครมีความรู้มาแล้ว อยากจะเลือกเป็นแบบอื่นตามที่ท่านรู้มา อันนี้ได้หมดเลยนะครับ ตามที่ทุกคนสะดวก เมื่อกดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุกคนทุกคนจะได้รับอีเมลครับ อีเมลนั้นนะครับจะส่ง MT4 และเซิร์ฟเวอร์ไปให้